ขอไข่ปลาเลยของชอบกินกับเม็ดกระถินแบบนี้
โอ้โหดูเต่งๆฮะไปฮะ นี่จะเป็นไข่หมึกนะฮะนี่มีหมึกสายอยู่ข้างล่างด้วยเนาะ
ใช่
ไข่หมึกมาชิ้นใหญ่ๆใสๆแบบนี้นะฮะไปฮะ
นี่นี่นี่เธอดูยำปูม้าของเขาปูม้าคือมาแบบเนื้อใสๆเลย
อันนี้เป็นเหลาปูม้านะฮะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับพามาลองร้านส้มตำเปิดใหม่ชื่อร้านตำปูป่ะเรานะฮะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับดับเพลิงเมืองพัทยานะครับที่ถนนสาย3เนาะไปเดี๋ยวพาไปลอง
จะบอกว่าเขาเป็นร้านดังมาจากกาฬสินธุ์เลยนะเมนูส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่ม60-70เองเธอ
นี่ครับราคาก็ประมาณนี้ราคาน่ารักน่ารักนะครับ70-80 บาทนะพวกซีฟู้ดเขาก็มีนะ
คือเขาเหมือนเอากาฬสินธุ์มา adapt กับพัทยาเธอลาบเหลาอะไรอย่างงี้ก็คือมีหมดเลย
นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเหลาซีฟู้ดอะไรแบบนี้นะหมึกสายปูม้าหอยแครงแซลมอนอะไรก็คือมีหมดเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเธอลองสั่งก่อนไป นี่จะบอกว่าอันนี้เป็น rare item เลยนะฮะเหลาหอยนาอันนี้คือหากินยากนะทุกคนเนาะ
ใช่คือเราไม่ได้กินนานมากแล้วเธอจะบอกว่าอันนี้เป็นของแซ่บของทีเด็ดเลยโอ้โหั
ใช่ต วหนึ่งคือใหญ่มากเธอดูนี่
เนี่ย
เดี๋ยวเขาเอาเนื้อมาให้ดูนะ
โอ้ย
เจ็ดดวงฮะแบบนี้ฮะโอ้ย
นี่พี่เขาบอกว่าต้องเอาขี้ออกก่อนครั้งที่แล้วกินไม่เอาออกพี่บอกว่าต้องเอาออก
<laughs> ใช่ใช่นี่ราดน้ำเหลาไปแบบนี้ฮะ นี่แซ่บๆเดือดๆนะฮะดู นะฮะ
อืมเธอ
กรุบกรับกรุบกรับนะเธอเนาะ
กรุบกรับมาก
นี่
ชอบมากเขาก็จะแบบค้าไซส์กันไปเนาะเธอเนาะ
แล้วตัวมาแบบ ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็ตัวเป่งๆอย่างนั้นเลยนะ
อ่าอืม
นี่ดูฮะ
ต้องหลายๆตัว
หอยนาฮะ
อุ้ยเธอเห็นแบบนี้น้ำปลาร้าเขาแซ่บเด้อ
โคตรกรุบกรับอ่ะ
อืมจวดจวดมาก
ใช่จะเป็นตำแบบตำปลาร้านี่ที่เราสั่งมานะจะมีตำตีนไก่มีเหลามหาสมุทรแซลมอนกุ้งกุ้งสดกุ้งสุกอะไรก็คือมีหมดอ่ะแล้วแต่เราจะเลือกอ่ะเห็นมาเต็มๆจานแบบนี้นะทุกคน150 บาท150 บาทคือให้หอยมาเยอะอยู่นะ
ใช่เราชอบมากนี่นี่นี่เธอดูยำปูม้าของเขาปูม้าคือมาแบบเนื้อใสๆเลย
อันนี้เป็นเหลาปูม้านะคะ
ใช่
ใครชอบแบบส่งแบบสุกแบบดิบอะไรก็คือบอกเขาได้เนาะ
เออแล้วน้ำปลาร้าก็คือนัวมากแต่ให้ดูความพริกก่อน
โอ้โห
พริกมาขนาดนี้อะแม่
<laughs> ไปฮะลุยเลยจวด
ไป
กับน้ำปลาร้า แซ่บบ่
แซ่บมากปูสดมากอันนี้เป็นเหลาแซลมอนกุ้งทุกคนกุ้งเขาคือมาแบบตัวใหญ่ๆเลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
จวดน้ำปลาร้าเดือดๆนะฮะ
ใช่น้ำปลาร้าที่นี่ก็คือข้นครักมากนัวมาก
ไปฮะ โอ้โหกุ้งตัวใหญ่จริงว่ะ
อืมเธอ
เนาะ
กุ้งคือเนื้อเด้งมากชอบมากอ่ะ
ใช่ กุ้งสดมันจะเนื้อมันจะกรุบๆนะ
ใช่แล้วน้ำปลาร้าเขาคือกลิ่นไม่แรงเลย
น้ำปลาร้ากาฬสินธุ์นะฮะ <laughs> และข้างใต้เขาจะใส่เป็นมะม่วงเป็นข้าวโพดอะไรแบบนี้เนาะ
ใช
กินตัดกั่บแซลมอนชิ้นหวานๆแบบนี้นะฮะชิ้นใหญ่ๆนะพี่น้อง เลย จี๊ดจ๊าดเนาะแซลมอนเขาชิ้นใหญ่อยู่นะนี่
อืม ใช่ ให้ดูดู
ให้ดูใกล้ๆนะฮะ
อืม
สีสวยด้วย
อ
สะใจเอาวันนี้อันนี้คือมื้อเช้านะ
ืม แซ่บ
เหลาปูม้าที่เราสั่งมาอันนี้นะ250 บาทนะน่าจะปู2ตัวทุกคนแล้วก็เหลาแซลมอนกุ้งอันนี้299
นี่อันนี้เป็นเมนูที่สั่งทุกร้านเลยเป็นตำตีนไก่นะ ข่อยมักตีนข่อยมักตีน
ตีนไก่มาเด้งๆแบบนี้นะฮะกับน้ำปลาร้า
นี่
ไป
อืม
เขาไม่ได้เละมากนะเขาจะแบบพอให้เคี้ยวหนุบๆกรุบๆเนาะ
อืม
ใช่ไหม โหก็หมดตีนอยู่อะ <laughs> นี่เขาจะใส่มาเป็นกระถินแล้วก็น้ำเหลาคล้ายๆส้มตำอะแต่ไม่ใส่เส้นอะไรแบบนี้เนาะ
เอาจริงชอบน้ำปลาร้าเขาอะมันจะแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มนัวมากแล้วกินกับตีนไก่เด้งๆแบบนี้นะนะคะ อืม
หลุดเลย
พอกินนั้น น้ำปลาร้าได้เลย
<laughs> แบบนี้ฮะ นัวๆแซ่บๆเด้อพี่น้อง มือเศร้า <laughs> มือเศร้าเดือดแต่เศร้าเลย <laughs> อันนี้ของผมสั่งมานะฮะจะเป็นยำปูม้ากับกุ้งนะฮะจะเป็นกุ้งสุกทั้งคู่เลยนะทั้งปูทั้งกุ้งนะสุกๆมาเลย ผมกินกับน้องแจ่มไม่ไหว <laughs> น้องแจ่มสั่งมาเผ็ดเกิน
ปูสดไหม
เนื้อขาวว้องนะ และกุ้งที่นี่ก็คือแบบมาแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย <laughs> นี่ขนาดต้มแล้วสุกแล้วนะเขาลวกมาน่าจะลวกมาอ่ะ น้ำปลาร้าหอมอ่ะ
บอกแล้วว่าปลาร้านัวมาก
อร่อยในจานเขาจะใส่มาเป็นไหลบัวเป็นข้าวโพดเป็นมะม่วงอะไรแบบนี้ด้วยนะเป็นยำอะไรแบบนี้เนาะ ทั้งจานเนี้ย250
ใช่
บาท ราคาดีนะ
ใช่
ของเธอเท่าไหร่นะตามตีนไก่เมื่อกี้
90 บาทเองเธอตีนมาล้นจานเลย
ราคาดีว่ะนู่นนู่นนู่นยำหอยนางรมเธอ
หอยนางรมเขาก็คือตัวใหญ่มากเธอนี่ให้ดู
เขาจะทำแบบเป็นยำแบบหอมเจียวใส่เครื่องมาแล้วเนาะ
อืม ใช่ยำมาแบบทรงเครื่องอ่ะ
ข้างใต้นี่คือหอยหมดเลยนะเธอคุยมาให้ดู
อืม ใช่อืม
เห็นปะ
หอยมันหลบซ่อนอยู่
นี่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 ตัวใหญ่ๆอยู่เนี่ย
นี่นี่นี่
นั่นน่ะเห็นปะ
เดี๋ยวหาว่าจกตา
ตัววัวเป่งๆไปฮะ
หอยเน้นๆอืม
ละมุนเนาะกินกับกระถินนี่คือมันจะหวานนะ
ใช
เวลาตบ่กระถินด้วยเนาะ
อืมอืม
มันแปลกอยู่นะมันจะมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่พี่ลูกเพจเคยมาคอมเมนต์อะ
ใช่รสชาติน้ำยำเขาอะจะออกเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานเลยนะแล้วก็หอมน้ำพริกเผาอ่ะ
นี่กับหอยตัวใหญ่ๆแบบนี้นะปะ
อืม
โคตรฟินนะพูดเลย
แม่
โดนได้เช้า
กินดบเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
วันนี้มีการบ้านไหมเนี่ยต้องทำเปล่า
ดบไปก็เท่านั้น
อันนี้ที่น้องแจ่มสั่งมาจะจานละ170 บาทเนาะก็มาแบบทรงเครื่องมีเครื่องให้พร้อมอ่ะประมาณนี้
ใช่ อันนี้คือพระเอกเลยทุกคนคือใส่มาเยอะมากเป็นยำรวมมหาสมุทรนะคะแล้วใส่มาทั้ง หอยแมลงภู่ไข่ปลาหมึกไข่ปลาเรียวเซียวแซลมอนปูม้าแบบนี้หอยแครงก็มีเธอกุ้งสดก็มี
ประมาณนี้นะฮะแล้ว top เป็นไข่กุ้งด้านบนอ่ะเนาะ
ใช่
โอ้ยกับน้ำยำเดือดๆ
โหเธอ
<laughs> จะคนยังไงวะเนี่ย
เยอะมาก ใช่ขอไข่ปลาเลยของชอบกินกับเม็ดกระถินแบบนี้
โอ้โหดูเต็งๆฮะไปฮะ
อื
จานหนึ่งคือใหญ่มากและราคาเนี้ย399คือคุ้มมากนะใช่ 399เมื่อกี้พี่เห็นในเมนูอ่ะ
ม ใช่เหรอเธอ อือหือ
คือราคาคือดีมากอะเนาะ
ใช่
โอ้ไข่ปลาหมดเลย <laughs> นี่จะเป็นไข่หมึกนะฮะนี่มีหมึกสายอยู่ข้างล่างด้วยเนาะ
ใช่
ไข่หมึกมาชิ้นใหญ่ๆใสๆแบบนี้นะฮะไปฮะ
อือหือ
เอาจริงเราไม่ต้องสั่งมาเยอะก็ได้นะจริงๆแล้วสั่งมาแค่จานเนี้ย
เผื่อใครอยากกินแบบรวมๆอ่ะเนาะ
<laughs> ใช่คือมันเยอะนะทุกคนกิน 2-3 คนอ่ะ
เนี่ยขอ ใช่ขอหมึกสายบ้าง
หมึกสายนะมันจะกรุบๆเนาะ
อ่ะ
บางคนจะอาจจะไม่ชอบมันจะเหนียวแต่พี่ชอบนะมันได้เคี้ยวเดียวเนาะ
อืม แล้วปูม้าเขาคือทีเด็ดอยู่นะเธอใครมาคือแนะนำให้สั่งเลยปูสดจริง
ปูม้าสดสดสดใสๆแบบนี้นะฮะกับน้ำปลาร้า
ใช่
เนื้อตรงโค้งตรงกล้ามคือดูดได้หมดอ่ะเอาจริงแล้วเนาะ
ใช่
นี่จานหนึ่งคือมาใหญ่ๆแบบเนี้ยใครอยากลองมานะเขาชื่อยำมหาสมุทรนะทุกคนลองสั่งกันดู
ยกมาทั้งหมดเลยทั้งกุ้ง
ถ้ามาคนเดียวอย่าสั่งอันนี้เลยกินไม่หมดหรอก
แล้วถ้าไม่กินเผ็ดเดี๋ยวสั่งเผ็ดเผ็ดมาก
ที่นี่คือรสจัดนะ
ใช่
ใครอยากตามมานะคะเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับทุกคนร้านเขาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับชื่อตำปูป่ะเราสาขา2นะฮะอยู่ที่พัทยาตรงข้ามดับเพลิงนะอย่างที่ผมบอกเข้าไปจะเป็นโรงพยาบาลพัทยาเนี่ยหาง่ายๆ
ร้านเขาว่าจะเปิดตั้งแต่บ่าย 2ถึงเที่ยงคืนเลยนะทุกคนใครมาไม่ถูกเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะปลาร้าเขาคือนัวจริงแซ่บจริงติดใจแล้วเนี่ย
มาที่นี่กินปูอย่างเดียว <laughs> สมชื่อร้านเลยเอาอีกตัวไหมเนี่ยพี่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเอาไหม <laughs> ตัว
ถ้ากินตัวไหนก็คือไม่ต้องไปไหนแล้วนะท้องแตก
<laughs> อยู่นี่เลย